ทำความเข้าใจสิวทั้งหมด 8 ประเภทตอนที่ 1 เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะจะขอแยกเป็น 2 part นะคะ เพื่ออธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ เริ่มต้นด้วยสิวประเภทที่1นะคะ สิวหัวดำค่ะ จะมีลักษณะเป็นตุ่มนูนนะคะ มีรูเปิดออกนะคะ จนเห็นหัวสิวข้างในเป็นสีดำนะคะ ซึ่งจุดสีดำเนี่ยนะคะ เกิดจากไขมันค่ะทำปฏิกิริยานะคะออกซิเดชันกับออกซิเจนในอากาศ จนทำให้ไขมันเปลี่ยนเป็นสีดำนั่นเองค่ะ สิวประเภทที่2นะคะ สิวหัวขาวค่ะ มีลักษณะเป็นตุ่มนูนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะไม่มีรูเปิดค่ะ จึงทำให้ผิวเกิดอาการนูนขึ้นมาเวลาที่เราเอามือสัมผัสนะคะ จะรู้สึกว่ามีไตก้อนเล็กๆนะคะ อยู่ใต้ผิวของเรา ซึ่งสิวประเภทนี้เนี่ยถ้าเก็บไว้นานๆนะคะ จะมีโอกาสที่จะขยายตัวขึ้น แล้วก็มีโอกาสกลายเป็นสิวอักเสบในอนาคตได้ค่ะสิวประเภทที่3นะคะ คือสิวเซียนค่ะ ซึ่งสิวชนิดนี้นะคะ เกิดจากการหนาตัวของชั้นขี้ไคลนะคะ ที่รวมตัวกับการสะสมของขนอ่อนในรูขุมขนของเรานะคะ มากถึง 50 เส้นเลยค่ะ ซึ่งการกระจุกตัวของขนอ่อนเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เกิดเป็นเสี้ยนสีขาวๆนะคะ เวลาที่เราบีบออกมาค่ะ สิวประเภทที่4นะคะ คือสิวผดค่ะ สิวชนิดนี้นะคะ จะเป็นตุ่มเล็กๆนะคะ ที่ขึ้นบนใบหน้าของเรานั่นเองแล้วจะเกิดขึ้นได้ชัดมากเวลาที่เราออกไปเจอแดดร้อนๆนะคะ เพราะสิวชนิดนี้นะคะ เกิดจากการที่เวลาเราเหงื่อออกนะคะ แต่เหงื่อออกไม่หมด จึงทำให้ต่อมเหงื่อนะคะ เกิดการอุดตันแล้วก็เกิดเป็นสิวผดนั่นเองค่ะ รู้จักผิวให้มากขึ้น การดูแลผิวก็ไม่ยากอย่างที่คิด ติดตามข้อมูลข่าวสารความรู้ดีๆเกี่ยวกับผิว ผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ